ได้นี่คืออะไรนะแก ไม่คือแกได้แค่นี้เหรอแกจะมีปัญญาได้แค่เนี่ยด่าว่าเอยอีบูทบ้างอีอ้วนบ้างแล้วก็แบบก๊อปคำอะไรแบบนี้ปกติเวลาแกปั่นนี่แกปั่นแบบนี้เหรอ
ได้ ไม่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 ได้ปั่น เนี่ย
อ๋อแล้วแกปั่นแบบไหนอ่ะ
อ้าวมันคือแบบอ้าววงในแบบทำไมต้องเอามาให้ค่าแกขนาดนั้นอ่ะ
ก็แลดูจากให้ค่านะเมื่อกี้อะขนาดลุมยังเอาไม่ลงเลยอ่ะแกเอา
เนี่ย
สรุปว่าใช้คำนี้แต่ก็ให้ค่าอยู่นี่ชั่วโมงที่แล้วอ่ะแกเอา ย้อนแย้งอยู่นะแก <laughs> อันนี้คือสมองแกเบลอขนาดที่แบบคิดคำพูดไม่เป็นเหรอแกหรือว่าไงอันนี้คือแกแบบปากสั่นแบบสั่นจัดจนแบบกีสั่นจนแบบคำถามนี้ไม่มีแล้วเหรอแกหรือว่ายังไง นี่แกนี่สรุปว่าไม่ให้ค่าแล้วแต่เมื่อกี้ชั่วโมงที่แล้วนี่คือตอบคำนี่คือตอบคำแต่ละคำของราชานี่คือตอบรัวๆเลยนะครับเมื่อกี้ก๊อปคำไปใช้ด้วยนะครับอันนี้คือยังไม่รู้หวันหนอหรือว่ายังไง
เอาอะไร คือตลกอ่ะมันตลกอ่ะเข้าใจว่า
ฮัลโหลตลกก็ไม่เห็นขำเลย <laughs> ไม่เห็นมึงขำเลยฮัลโหลไอชะนีเบ้าสรุปมึงบอกว่ามึงตลกเนี่ยกูไม่เห็นมึงขำเลยเนี่ยสรุปว่าตลกจริงเปล่าตลกแบบตอแหลเสแสร้งเหรอทุกวันนี้คงจะแบบนั่งตอแหลเสแสร้งน่าดูนะว่าปะ <laughs> ตัวจริงนี่คือแบบขำไม่ออกอ่ะซีเรียสอดีเครียดเลยไหมหรือว่ายังไง ก่อนหน้านี้นี่คือเครียดเลยไหมอ่ะหรือว่ายังไงเอาสรุปว่าถามอายุแล้วไม่ต้องรู้หรอกเนาะ
อายุเท่าไหร่อ่ะ
<laughs> อายุน้อยน้อยกว่าพ่อแม่หนูแน่นอนนะครับเป็นอะไรไปอ่ะฮัลโหลหนูเป็นอะไรไปอ่ะเมื่อกี้แลดูจะให้ค่ามาเอ้าทำไมถึงย้อนแย้งอ่ะชีวิตจริงนี่คือทำอะไรไม่ได้หรอหรือว่าไงกินข้าวหรือยังเนี่ยหนูกินยาบำรุงสมองบ้างนะ
ไม่
<laughs> ถ้าเกิดสมมติว่าขำตอแหลก็ไม่ต้องขำก็ได้นะมันดูตลกอ่ะ <laughs> นี่ขำได้มากกว่าท่าน WoosLanz หรือยังเนี่ยท่าน WoosLanz เนี่ยเฮียพิมพ์ไปแล้วก็ขำไปโคตรสะใจเลยอะเมื่อกี้เนี่ยโคตรมันเลยอะสรุปว่าได้แค่นั้นหรอมีปัญญาแค่นั้นหรอหรือว่าไงอะครับ
ก็บอกความรู้สึกไม่จำเป็นต้องเผยแพร่ตลอดอีดอก
สรุปว่าอุ๊ยสรุปว่าได้แค่นั้นหรอหรือว่าไงมีปัญญาแค่นั้นแล้วดับแล้วก็ขี้แพ้อยู่แบบนั้นหรอชีวิตจริง <laughs> ใช่ปะใช่ปะที่โดนราชาดับเมื่อกี้ ด่าใครไม่ด่านะมาด่ากับท่าน WoosLanz อะไรแบบนี้ไม่สำเนียกสำเนือตัวเองเลยหรอหรือว่าไงหรือว่ารู้ตัวอยู่แล้วว่าเออมาด่ากับราชาเนี่ยว่าต้องโดนกูต้องโดนดับแน่ๆอะไรเงี้ย <laughs> อยากลองดูแล้วเป็นยังไงอ่ะละอายใจไหมละอายใจที่แบบโดนล้อไปทั้งชาติเลยไหมชาติเนี้ย <laughs> ไปกลุ่มไหนกลุ่มไหนก็น่าจะโดนล้ออุ๊ยอุ๊ยอีมิน
ไอ้ไอ้
โดนดับอะไรงี้ปะ <laughs> ก็ต้องสมน้ำหน้าอีมินด้วยนะครับแล้วเป็นยังไงบ้างกับความแบบความละอายใจความขี้แพ้ขนาดนั้นนะแปะหน้าผากไปเลยไหมหรือว่ายังไงสรุปว่า
นี้ค่ะ
แปะหน้าผากไปเลยไหมฮัลโหลอีมิน
อันนี้เอาดิเอาดิเอาดิได้
<laughs> ความขี้แพ้นี่คือแปะหน้าผากไปเลยเนาะแบบไปไหนมาไหนดิอุ๊ยอีนี่นี่เองที่โดนราชา WoosLanz ดาบ โคตรสะใจเลยอ่ะคือแบบรู้สึกดีไหมแกที่ต้องแบบเกิดมาเป็นขี้แพ้โคตรพ่อโคตรแม่นี่คือขี้แพ้มันนะหนอหรือว่าไง
แน่นอน
ฮัลโหลฮัลโหลอุ้ย อุ๊บ
ไอตัวเหี้ย
รู้ตัวดีด้วยอะครับดูดีครับ
น้องมาหรอ
<laughs> คือแบบโคตรพ่อโคตรแม่นี่ขี้แพ้เหมือนแบบอีมินด้วยไหมหรือว่าไง
ร้อนหรอ
สรุปว่ากีสั่นไปเลยไหมเมื่อกี้ที่โดนท่าน WoosLanz จีเข้าไปอะครับหรือว่ายังไง โลโลโล
ตัวมากเลยครับตัว
โลโลโลเป็นอะไรไปอะครับแบบหลีเสียงทำไมอะครับแบบพูดดังไม่ได้เหรอครับบ้านเช่านี่คือแบบห้องข้างๆกลัวจะได้ยินเหรอครับหรือว่ายังไงอะ <laughs> คือแบบทำไมหลีเสียงทำไมถึงแอปเสียงแล้วครับ แบบพูดชัดเจนชัดเจนไม่ได้หรอครับแอปเสียงทำเฮียอะไรอะครับตัวจริงนี่ก็ตอแหลตอแหลอยู่แล้วครับในโลกโซเชียลนี่ยังตอแหลอีกเหรอครับ <laughs> สงสารว่ะเฮียลำพังยังแอปหลุมเลยอ่ะตัวจริงนี่คงจะหน้าเฮียเหมือนปากนั่นแหละเนาะว่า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  <laughs> ตัวจริงนี่คงจะแบบหน้าเฮียเหมือนปากอีมินนั่นแหละเนาะฮัลโหลอีมินรู้ตัวหรือเปล่าเนี่ยหรือว่าไงมาโชว์อะไรผ้าโปอะไรนะผ้าโปแบบถ่ายรูปผมตัวเองแต่ตัวจริงนี่คือหน้าเหี่ยวหน้าแก่อะหนูหรือว่าไงมาอยู่วงการปั่นแล้วเป็นอะไรไปอะครับมาเจอท่าน WoosLanz ด่าทีเดียวหีสั่นไปเลยไหมอะครับ <laughs> โคตรง่ายเลยครับฟูโอ๊ยขำไม่ออกครับสรุปว่าจี้ปมด้อยจี้ใจดำเหรอครับหรือว่ายังไง สรุปว่าเอ้า
ตกอะยุ่น
สรุปว่ากระทบจิตใจน่าดูเลยไหมอะครับ <laughs> สงสารหลาวนี่เหรอตัวนี่เหรอตัวอยากปั่นกับราชาเนี่ยแบบอยากคลอมากแล้วเป็นยังไงอะสรุปว่าคลอแล้วเป็นไงมี skill ปากแค่นั้นน่ะหนูหรือว่าไง toxic ความ toxic นี่ก็เป็นศูนย์เลยนะหนูความ toxic ครับความปากดีนี่คือไม่ค่อยได้สักเท่าไหร่เลยอะมีดีแค่พิมพ์แล้วก็แบบเวลาพิมพ์นี่คือเวลาคิดเยอะเยอะเนาะแต่เวลาแบบเจอหนังปากของแท้เข้าไปทีเดียวสรุปว่าตายไม่ไปเลยไหมหรือว่าไงอะฮัลโหลสรุปว่านี่หนูนี่ต้องไปฝึก skill ด่าเยอะแยะเลยนะครับเนี่ยคิดว่าอยากฟรีไมค์กับราชาแล้วคิดว่าราชาจะด่ากับปากไม่เป็นน่ะหนู <laughs> ผิดคาดไปเลยเนาะ <laughs> โคตรสะใจเลยอะดูดิอุ้ยอุ้ยหน้าสั่นอะอุ้ยปากสั่นเหรอฮะเป็นอะไรไปอะอารมณ์มันแบบตายไม้แบบนั่งนิ่งๆนอนนิ่งๆนอนหีสั่นเล่นๆแล้วแบบนั่งรับฟังแต่คำด่าอย่างเดียวครับน่าสงสารจังเลยอะอิชนีเบ้าตัวนี้ครับรู้สึกว่าแบบเป็นอะไรไปอะฮะ <laughs> โคตรสะใจเลยครับดูดิครับดูดิตายไหมแล้วแบบไม้ท่านผู้แลนได้ด่าเล่นเล่นนะครับ
ร้อนหรอร้อนหรอ
ข้อเสียอุ๊ยสรุปว่าอาการกำเริบซะเองโดนด่าซะเองแล้วเป็นอะไรไปเหรอครับหนู
แลร้อน
<laughs> สงสารนะเด็กจนเนาะไม่ได้เที่ยวนะออกนอกบ้านบ้างเนาะสงสารโคตรพ่อโคตรแม่ที่บ้านน่าดูจังเลยอะเนาะแล้วเป็นอะไรไปก๊อปคำมาดิคำของราชานี่มันถูกใจมากเหรอบ้านเนาะนั่งจนนอนจนคำนี้คงจะแบบเก็บไปฝันน่าดูเนาะ <laughs> โคตรพ่อโคตรแม่ตอนโคตรพ่อโคตรแม่ตอนเด็กๆนี่คือตอนนี้ปัจจุบันหรือว่าพรุ่งนี้ก็ไม่ได้พามึงไปเที่ยวดิก็ต้องแบบสงสารล่ะอุ้ยวันหยุดก็อย่างนี้แหละเนาะก็แบบโลกโซเชียลปั่นไปเรื่อยเลยเนาะไอ้เหี้ยสงสารไงนอนเก็บกดอยู่บ้านอุ๊บ
ยังไม่ฟรีไหมเหรอ
สงสารนะสรุปว่าได้แค่นี้เหรอครับหรือว่ายังไง สรุปว่าดับได้แค่นี้มีปัญญาแค่นี้แล้ว สรุปว่าอีมิ้นอยากคอแต่มีน้ำหน้าแค่นี้เหรอ <laughs> สงสารหล่ะดูดีครับ สรุปว่าก็ได้แค่นั้น สรุปว่าหีสั่นต่อ
เลยเหรอ
ไหนอะฟรีไมค์ฮัลโหลไหนอะ skill เอ้าไหนอะไหนอะเอ้าไหนอะ skill ปากไม่เห็นเจอเลยอะครับแบบถามคำตอบคำคำด่าแค่นี้อะหนู ไม่เห็นเก่งเหมือนตอนพิมพ์เลยครับตอนพิมพ์นี่ก็กระจอกอยู่แล้ว กับปากนี่ยังกระจอกกันอีกเหรอครับ <laughs> เนี่ย skill ด่าโอ้โห ก็ไม่ค่อยได้สักเท่าไหร่แล้วระดับแบบเบื้องล่างใต้ตีนท่าน WoosLanz มากเลยนะครับเนี่ยทำไมถึงง่ายขนาดเนี้ยง่ายในแชทก็โดนดับในแชทก็ตายฟรีสรุปว่ายังมาตายไม่ก่อนหนู
อันนี้
เก่งอะครับแบบขี้แพ้ขนาดนี้เลยเหรอครับสงสารคนเป็นพ่อเป็นแม่เนาะเจ็บรูหีแม่งเปล่าๆเลยเนาะว่าป้าฮัลโหล <laughs> อุ๊บคำด่าแรงเกินไปหรือเปล่าเนี่ย คงจะแบบเสียชาติเกิดหน้าดูเนาะซึมเศร้า panic ไปเลยไหมอะครับ หลังจากนี้ผูกคอเลยหรือเปล่าอะครับ ต้องหนีท่าน WoosLanz <laughs> มีความแบบเกลียดชังท่าน WoosLanz เข้าดวงตาตาโตไปเลยไหมอะครับ วันนี้เช้านี้ ฮัลโหลตั้งแต่เมื่อวานแล้วทำทรงแบบมาแขวะมีความแบบพิมพ์แขวะท่าน WoosLanz นู่นนี่นั่นคิดว่าท่าน WoosLanz แบบไม่อะไรมากเหรอครับ หรือว่ายังไงอะครับ พอมาวันนี้แล้วเป็นอะไรอะพอได้คุยพอได้ด่า พอได้ด่าไปด่ามาแล้วเป็นอะไรซึมเศร้าแดก เอา เอาซึมซึมเอา เอา
จริง
สรุปว่าซึมแดกแล้วครับฮัลโหลอีมิน โลโลโลอีมินสรุปว่าอีมินซึมแดก เอาเป็นอะไรไปอะฮะ บ่นว่าอะไรอยากดับท่าน WoosLanz มากๆเลยอะครับแบบ มาดับอีวูด <laughs> กลุ่มเมื่อกี้ว่าไงนะ กลุ่มเมื่อกี้ว่าไงนะ มาดับอีมินว่าอุ๊บสรุปว่าใครดับอะสรุปว่าอีมินหรือเปล่าที่ดับไหนอะฟรีไมค์ฮัลโหลฮัลโหลฟรีไมค์ได้แค่นี้หรอสรุปว่าฟรีไมค์มีปัญญาแค่นี้แล้วได้แค่นี้แล้ว สรุปว่าอีแอบต่อแล้ว สรุปว่าอีแอบต่อขอตังค์โคตรพ่อโคตรแม่เที่ยวบ้างนะหนูและดูจะเก็บกดหน้าดูเลยนะครับ
แน่นอน
สงสารอะ <laughs> น่าสงสารนะฮัลโหลชีวิตอันตกต่ำของหนูเนี่ยคือแบบโคตรน่าสงสารเลยฮัลโหลท่าน WoosLanz ฝากบอกไว้นะ บอกเออเนี่ยทำไมไม่อยู่นิ่งๆอ่ะทำไมไม่อยู่แบบนั่งเล่นเกมอ่ะไม่ไปเล่น Free Fire Roblox ต่อ Cookie Run ก็ได้นะก็สนุกดี มาปั่นแล้วกระจอกขนาดนี้นะ สรุปว่ามีปัญญาด่าแค่นี้เองเหรอหรือว่าไงอะครับ
อย่างนี้ WoosLanz เคยอ่ะ
สรุปว่า